ทุกคนวันนี้มะลิจะมาเก็บสตรอเบอรี่อันนี้เป็น Cooper's Farm ในคอปเปอร์แฮมนะ แต่เดี๋ยวนี้ฝนตกไปชอบไปชอบแต่ลิอยากพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่กับลิไป วันนี้วันที่แรกเขาเปิดสตรอเบอรี่นะผู้หญิงอู้กับลิเรื่องอันนี้เรียกว่าฮ้าวตัวมีสตรอเบอรี่แล้วบอกเขาก็ว่าใช่เปิดวันนี้ลิก็ว่าเออใช่ It's a shame it's raining today. เขาก็ว่าเออวันนี้เขาว่าแบบฝนตกแต่ฝนมันตกแปลว่าเขาจะไปเก็บสตรอเบอรี่แต่ลิตื่นเต้นมากรอเฮอเชอรี่มาลิมักขนาดเชอรี่แม่จริงๆเขาต้องเอาน้ำจิ้มมา เอาน้ำจิ้มมา
ทุกปีเขาบูฮู้ไงว่าสตรอเบอรี่มันเปิดวันนี้ ปกติเขาจะแอบเอาน้ำจิ้มมาจิ้มตัวน่ะเนาะ
เขาชอบเอาน้ำจิ้มมาเอ้ยดูเขาแต่
เอ๊ะมันยังกำลังเปิดมันจะบสุกนักแกก้าแม่ว่า
แม่เขาแค่มา
โอ้โหเอาลิเอาลิมาฝั่งนี้ดีกว่า
แม่เขาเก็บกินได้
โอ้เอาฝั่งนี้เขาละ
แต่กันเขาห้อมเห็นมันมีฝน
อ๋อโอเคดีๆบ่มีฝนอ๋อมันกำลังเปิด
นี่
เออใช่แล้วนี่ลองจิ้มพอเหรอ
อันนี้น่าจะส้ม หวาน
เนี่ยแม่จิ้มพอเหรอหวานแล้วจนหน้าจัน
นี่กำลังแปรงฟัน
อืม
กำลังแปรงฟัน
บ่ส้มแต่ก็บ่หวานนะมันจืดๆแม่ว่า มันจางจะได้หุจางก็
ธรรมชาติ แต่น้ำจิ้มถ้ามีน้ำจิ้มน้ำปีอ๋อ
จิ้มพริกกับกะปิน้ำตาลน่ะเนาะลำเนาะ
ปกติอันใหญ่ๆอยู่ต่างหลังเขามาเอาต่างหลังแต่ถ้าหันสีแดงๆ แค่
ลิเฮาเดินลัดหน้าผู้ชายคนนั้นไปเลยลูก อ๋อ นี่มันกำลังเปิดมันยังบดสุกแต่เนาะว่าก็อู้
ว้าว
เอาลิลิลูกลิลองชิมลูกนี่นะแดงๆนะอ่าฮะลองชิมพอเหรอหวานก็
ชุดยอด
โอ้โหแกนี่มันสุกแล้วสุกแล้ว
ถ้ามันเป็นฝาแฝดเหมือนนี่
โอ้เป็นฝาแฝดแหละดึงมาเลยลูก
มันแหลวแล้ว
อ่ะฝาแฝดแล้ว
อุ้ยอันนั้นหวาน
ฝาแฝดแล้วหำอันหนึ่งสุกหำอันบ่สุกกว่าลิ
คนงามคนอันหนึ่งงามแถมอันหนึ่งมันงาม
เหมือนลี่กระถินบ่ลี่ถิ่นตัวว่าตัวกับลี่ถิ่นไทยงามด้วยกัน
นี่กำลังว่า
ลี่งามเลยถิ่นนี่
ไม่ต้องถามสิ่งที่ไม่ต้องถามก็ได้
แต่ถิ่นก็บอกว่าถิ่นงามเดี๋ยวลี่หนา
ความคิดมันแบบมันแบบ100%มันแต่
เอออันนี้กันใหญ่เลย
เอาปิดบ้านเนาะ
อู้
เอาปิดบ้านเนาะ
เออเออจะเอาปิดใส่เลย
ว้าย
อู้ไปรีบไปหอทางในเลยป้ามาทางในสูงนักอู้ทางนี้นักนักนักอยู่เฮ้ยอ่ะจิ้มพอล้อจิ้มพอล้อ
แล้วก็นี่เห็นไหม
อืม
ได้กินอันนี้เลย
ไปลิ เฮาไปตังสุดมันก่อน ปอผ่อแล้วมัน
ว่า
ว่ามันมีเยอะบ่มีเยอะเนาะ ฮ้าว นักจังเลยเฮ้ย
โอ้ อันนี้สีแดงขนาด ลี่จะกินเดี๋ยวนี้นะ อันนี้นะ ฮะ
ลี่ตั๋วกิ๋นปอจะหมดสวนละก่า ไอ้ตั๋ว
บ่หมดเตี้ย กิ๋นหื้อมันหมดก่อน
ตั๋วซื้อปิ๊กไปบ้านก่อน เฮาลงไปสุดผ่อละลิ อ้าว ตังในแดงเพเยอะเฮ้ยลิ
อ้าว อันนี้ โอ้ หวาน ป๊าดแม่ สตรอเบอรี่งามมาก
เอาแก่นใหญ่ๆ นะลูก แต่บ่ต้องเอาสุกล้ำนะ เดี๋ยวปิ๊กเอาปิ๊กไปแล้วมันจะเละ
มาลี่ ถ้าลี่ปิ๊กบ้านลี่จะโชว์ทุกคน เฮาเยียะน้ำป๋าพริกปลาหวานหื้อทุกคนผ่อเนาะ
เจ้า
แล้วก็เฮากิ๋น ตี้อันสุกๆ รีบกิ๋นเดี๋ยวนี้เลย ป๊าด สงสารคนตี้บ่ฮู้จัก หนึ่ง บ่ชอบผลไม้ แล้วก็สอง บ่ฮู้จักตี้นี่
บอกเขามาแอ่วกะ ใผอยู่อังกฤษ
อังกฤษ Maidenhead หรือว่า
แถวนี้ใผมา อยากมาเก็บสตรอเบอรี่ก็มาได้นะเจ้า อยู่แถวไหนลิ ไม่ได้
บ่ต้องบอกเขาเนาะ เดี๋ยวเขาลักของเฮาหมด
ว่าไปค่อย อยู่แถวคุกแฮมฟาร์มน่ะเนาะ
แม่น
มีทุกอย่างเลยเจ้า มีเชอร์รี่ มีสตรอเบอรี่ มีทุกอย่างเลยเจ้า
เอาแก่นใหญ่ๆ มาหันแก่นใหญ่ๆ บอกลิเลยเด้อ จัดเลย โอ้ย นี่สุดยอด แม่ นี่สุดยอด เจะอี้นะ